กราบสวัสดีท่านผู้ชมค่ะที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของดินนะคะ อยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์ยารังษีค่ะ เราก็ พูดคุยกันถึงเรื่องของฮิวมัสกันเป็นประจำนะคะว่า ในตัวที่ภายใต้แบรนด์หรือภายใต้ product ของน้ำอ้อยนะคะ คือตัวนี้นะคะ น้ำอ้อยใช้ แบรนด์ว่า Mr. Humus นะคะ ก็ภายใต้แบรนด์ของเราเนี่ยเราจะทำลักษณะของเกรดพรีเมียมนะคะ ก็คือการที่จะส่งต่อให้แก่ เกษตรกรเนี่ย เราสนใจอยู่ที่ว่า1คือทำดินให้ดีทำน้ำให้ดี แล้วก็ทำให้พืชเนี่ย เห็นภายใน3วัน7วัน15วันค่ะ วันนี้วันที่19นะคะของเดือนสิงหาคม 2564น้ำอ้อยมีตัวอย่างจากเกาะสมุยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะคะ ตอนนี้เราก็ขอให้พี่สมไทยนะคะที่เป็นผู้ที่ใช้ของเราในเขตของเกาะสมุยนะคะที่จะเอาสิ่งที่พี่เขาตั้งใจที่จะช่วยเหลือเกษตรกรจริงๆ ก็คือการที่ปฏิบัติเองทำเองเลยนะคะ แล้วก็เป็นต้นทุเรียนนะคะ ที่จริงแล้วเราไม่ทำอยู่หลายพืชนะคะ ก็คือที่จริงแล้วเราทำเกี่ยวกับน้ำและดินอยู่แล้ว สิ่งที่จะส่งต่อให้กับเกษตรกรทุกตัวก็คือทำให้น้ำดีดินดีนั่นเองค่ะ แล้วก็ดีแบบไหนดีในทางลัดภายใน3วัน7วัน15วันต้องเห็นผลค่ะ แม้แต่พืช ก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดินมีปัญหาปุ๊บปลูกพืชอะไรมันก็ไม่เดินยอดไม่เดินไปไม่ได้นะคะ น้ำก็ไม่ดีเงี้ยค่ะ น้ำก็ปรับสภาพด้วยเหมือนกันทำให้มีออกซิเจนมากขึ้น น้ำบริสุทธิ์เพิ่มมากขึ้นนะคะ น้ำที่เสียก็จะกลายเป็นน้ำดีใสสะอาดกิ๊กเลยค่ะ แล้วก็ใครที่เก็บน้ำไม่อยู่เราก็ช่วยในการสร้างระบบเลนแบบเร็วนะคะในการที่สร้างเลนได้เร็ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้ำอ้อยจะมีตัวอย่างนะคะจากพี่สมไทยเดี๋ยวน้ำอ้อยพามาดูนะคะ เป็นคลิปที่พี่เขาหัดทำคลิปเล็กๆ อันนี้คือน้ำใจ สุดประเสริฐของเกษตรกรเลยนะคะ ก็คือลองกับพื้นที่ตัวเองแล้วก็หัดทำคลิปด้วย แล้วก็ได้ออกมาฝากกับท่านผู้ชมด้วย เดี๋ยวมาดูนะคะ หมุนหน้ากล้องให้ดู ตรงนี้นะคะก็คือลูกค้าได้ทำไลน์มาส่งให้กับน้ำอ้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราดูซิว่าที่เกาะสมุยนะคะ พี่เขาเดินมาตั้งแต่ตอนไหนแล้วนี่นะคะ พี่เขาใช้ตั้งแต่วันที่1สิงหานะคะ เดี๋ยวมาปิดไฟ ค่ะ พี่เขาทำมาตั้งแต่วันที่1สิงหาคม 2564 นี่แล้วนะคะ ทีนี้ดินเป็นสภาพแบบไหนก็เนี่ยยังอีก 7-8 ต้นนะที่พี่เขาบอกมาอาการก็ยังไม่ดีนะคะ ทีนี้ไม่ดีแบบไหนเดี๋ยวมาให้ดูนะคะว่าต้นเขาเป็นประมาณไหน ถอยกล้องมานิดนึงก่อนนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม ก็จะเป็นลักษณะของ ต้นที่ มันล่อยหลอ <laughs> คือใบร่วงหมดแล้วนะคะ ต้นเล็กมากนะคะ น่าจะประมาณสัก180 เซนนะ ก็ไม่ต้นไม่สูงกิ่งก็เล็กนิดเดียวเองนะคะเนี่ยค่ะ ก็คือใบนี่ร่วงหมดเลยที่พี่เขามาให้ดูคือใบร่วงหมดเลย ต้นโทรมมากแล้วก็เหลือแต่ใบแก่ๆกับก้านที่มันติดรา นี่คือเป็นราดำนะคะ นี่เป็นราดำเลย เป็นเพี้ยพวกเพี้ย แล้วก็ใบไหม้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเมื่อจะให้ดูภาพชัดๆนะ ทีนี้ ดูซิ ไปถึงไหนนะคะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็คือพี่เขาก็รายงานมาเนาะเดี๋ยวดูวิดีโอเขานิดนึงนะคะว่า ต้นที่เขาเอามาปลูกนั้นเป็นยังไงพื้นที่เขา
เตรียมพื้นที่ใส่ Mr.Humus พรุ่งนี้ครับ
ค่ะพี่เขาจะเริ่มใส่พรุ่งนี้แสดงว่าเขาถ่ายวันที่ 30 31 เนาะ
เป็นทุเรียนปลูกระยะชิดครับ4 คูณ 8 เมตร ผมว่าจะใส่ Mr.Humus บนคันร่อง แถวเรียน บางต้นก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็เป็นดินทรายดินแห้งแล้วก็จะ โคนจะแน่นมาก บริเวณแปลงทุเรียนที่จะใส่ Mr.Humus ดินจะแห้งมากเลยครับดินแน่นครับ ดินจะแน่น กะว่าจะใส่บนคันร่องให้ทั่วเลยครับ นี่ครับ บริเวณที่จะ ในแปลงครับ
โอเคนะคะ ทีนี้เดี๋ยวดูซิว่า ในแต่ละต้นนะคะ พี่เขาให้โฟกัสให้ดูแต่ละใบแต่ละกิ่งหมดเลยนะคะ
นี่ก็อีกมุมหนึ่ง
ค่ะ
ของแปลงที่จะใส่ Mr.Humus วันนี้ก็ได้ตัดหญ้าไปแล้วก็วัดค่า pH ในดินก็ ตอนนี้ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับมีค่าอยู่ที่5ประมาณ5ครับ 5.5 5 ครับ โดนราดำด้วยเพลี้ยไฟไรแดง ต้นโทรมมาก นี่แหละครับข่าวว่าพรุ่งนี้ เริ่มใส่มิสเตอร์ฮิวมัสครับ
โอเคนะคะ เดี๋ยวมาให้ดูนะคะนี่เขาก็ ใส่มิสเตอร์ฮิวมัสเราละนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวดู เริ่มใส่เอามิสเตอร์ฮิวมัสไปตั้งแล้วนะคะ ใส่นะคะ พี่เขาจะถ่ายมาให้ดูทุกช็อตเลยค่ะน่ารักมากนะคะ นี่ใส่มิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะนี่คือเกาะสมุย พี่เขาชอบถ่ายวิวมาให้ดูนะคะว่าแบบเขาอยู่เกาะสมุยแล้วเป็นยังไงบ้างเป็นเกาะที่น้อยใฝ่ฝันเลยนะคะตอนเด็กอยากไปมาก นะคะก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เที่ยวนี่เห็นไหมคะที่พี่เขาถ่ายมาเนี่ย คือใบไหนใบนั้นนะคะอ่ะให้ดูเนาะ เนี่ยค่ะ ไม่มีเลยนะคะดูจาก ต้นพวกเนี้ยใบพวกเนี้ยก็จะไม่มีใบสองเลยมีแต่ใบหนึ่งนะคะใบเทสลาดเนาะใบที่ไม่มีใบที่มันเป็นใบที่จะมียอดต่อเลยใบไหนใบนั้นแล้วก็ราดำเริ่มเข้าแล้วนะคะแสดงว่าระบบรากนี่มีปัญหาและดินก็มีปัญหาด้วยนะคะแล้วก็ระบบลำต้นทั้งหมดเนี่ยเขาน่าจะมีปัญหาด้วย ดูซิว่า ตอนนี้เป็นไงทีนี้เขาเริ่มใส่ค่ะ เริ่มใส่แล้ว เสียงดังนิดนึงนะคะ นี่นะคะพี่เขาจะใส่แบบนี้ ใส่จนเสร็จนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่แล้วก็ ดูนะต้นเนี่ย ต้นในแถวนี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ดูแบบดูแห้งแล้งเนาะ ดูโทรมๆค่ะ ดูโทรมๆแบบ ดูแห้งแล้งมาก ดูโทรมๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบพี่เขาทำได้แค่ไหน อันนี้ก็ใบห่อเลยค่ะ <laughs> มันไม่มีเหมือนแบบ ใบมันเตรียมจะร่วงแล้วค่ะ ถ้าเป็นสภาพอย่างนี้นะคะ คือใบงอละ ห่อละ ห่อแล้วเริ่มแบบ ท้องใบเนี่ยพลิกขึ้นมาแล้ว แสดงว่าเตรียมร่วงนะคะ อันนี้ รู้สึกว่าพี่เขาจะทำในอันนี้ถ่ายได้ใส่ได้ประมาณ8วันนะคะ เดี๋ยวเราดูว่า8วันอ๋อ นี่ไม่เขาตีน้ำนะคะ ตีน้ำ พี่เขาใส่เสร็จแล้วตีน้ำเลยนะคะ พอตีได้แล้วนะคะ อันนี้ น่าจะครบอยู่ที่เท่าไหร่คะ เดี๋ยวมาดูก่อน นะคะ แล้วอันนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูภาพเลยดีกว่า เดี๋ยวพี่เขาจะบอกให้นะคะ ว่าเขาใส่มาได้กี่วันแล้ว
โอเคครับ หลังจากใส่ Mr.Humus มา 15 วันครับ เริ่มแตกยอดครับ
กล้องพี่เขาก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวนะ
มียอดออกมาเกือบทุกต้นครับ ดินครับ ดินรู้สึกว่าจะดำร่วนซุย กินเยอะครับได้ผลครับมิสเตอร์ฮิวมัส ต้นครับยอดมาทุกต้น ยอดมาดูดีมากครับ
ผมหยุด โพสต์วิดีโอให้ดู
5 วันครับใส่มิสเตอร์ฮิวมัสมา15 วัน
อันนี้ต้นที่โทรมเลยนะคะเนี่ยฟื้นหมดนะ
ยอดมาทุกต้นครับ ใบเขียวเข้ม ขึ้นกว่าเดิม ต้นนี้ครับต้นนี้โทรมมากครับ
เดี๋ยวเรามาดูต้นที่โทรมเยอะๆก่อนนะคะ
ต้นนี้ยอดแห้ง
นี่นะคะที่ยอดแห้งเนี่ยที่พี่เขามาให้ดูตอนนั้นที่ติดราดำนะคะ ตอนนี้นี่สภาพดีแล้วก็ต่อยอดให้แล้วนะคะ ต่อยอดแล้วมาต่อยอดให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยดู
โดนราดำ ยอดแห้งต้องตัดยอดทิ้งครับตอนนี้ยอดมาเยอะครับใบไหม้ด้วยครับ ยอดมาแทบทุกต้นครับทุกต้นเลยครับ ได้ผลครับดีดีมากครับ
โอเคนะคะ 15 วันเนาะ 15 วัน เดี๋ยวน้ำมันจะ เลื่อนวิดีโอไปให้ดูนะคะว่า เดี๋ยวเราดูนิดนึงว่า เดี๋ยวเราพอสวิดีโอให้ดูว่าเขาได้ยอดมามากแค่ไหนนะคะ
15 วันครับ เริ่มแตกยอดครับ
นี่เขาได้ยอดมาแค่ไหน
มียอดออกมาเกือบทุกต้นครับ ดินครับ
กล้องพี่เขาก็แพลนเร็วไปนิดนึงนะคะพอดีมัน
ดินรู้สึกว่าจะดำร่วนซุย
ภาพมันเลยแตกต้องปรับก่อน
กินเยอะครับ ได้ผลครับมิสเตอร์ฮิวมัส ต้นครับยอดมาทุกต้น
อ่ะ นี่นะคะ ก็ทำใจนิดนึงนะคะ เพราะว่า ของเราเนี่ยเราไม่ได้มืออาชีพเนาะ กล้องเราก็แบบไม่ค่อยมืออาชีพ แต่ว่าท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า พี่เขาก็คือเราช่วยส่งยอดให้เขาเรียบร้อยนะคะ เนี่ยใบที่ห่อๆจะร่วงเตรียมจะร่วงนี่ก็ มีชีวิตขึ้นมานะคะ นะ นี่นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเราต่อยอดให้นะคะ ยอดเราก็แตกตามข้างเนี่ยเนาะ แล้วก็
ยอดมาดูดีมากครับ
นี่อย่างต้นนี้นี่คือเห็นได้ชัดมากนะคะ ก็คือ มันอาจจะ ภาพมันอาจจะเบลอนิดนึงนะคะ ทีนี้ ม้อยว่ามัน ภาพเบลอ แต่ว่า สิ่งที่เขาทำให้เห็นก็คือมันได้ผลนะคะ เราส่งยอดให้เขาคือทำให้ต้นเขารอดตาย เดี๋ยวมาลองดู ต้นนี้ นะคะ นี่ พยายามจะพอสวิดีโอให้ท่านดูแต่ว่ามันไม่ได้ค่ะกล้องพี่เขาเบลอ
5 วันครับ ใส่มิสเตอร์ฮิวมัสมา 15 วัน
เพราะว่า 15 วันนะคะ เราเอาอยู่นะ 15 วัน
ยอด
เพี้ยหยุดนะคะ เพี
มาทุก้ต้น
ยดำ ราหยุด นี่เห็นไหมคะ ใบมันจะต่อยอดมาอย่างเงี้ย แล้วก็ออกทุกตาเลยค่ะ นะ
ใบเขียวเข้ม ขึ้นกว่าเดิม ต้นนี้ครับต้นนี้โทรมมากครับ
ต้นนี้ที่จะตายนะคะ กดว่ารอดนะ ภาพที่เขาแตกมา
ต้นนี้ยอดแห้ง โดนราดำ ยอดแห้งต้องตัดยอดทิ้งครับตอนนี้ยอดมาเยอะครับใบไหม้ด้วยครับ ยอดมาแทบทุกต้นครับทุกต้นเลยครับ ได้ผลครับดีดีมากครับ
ว่าต้องกราบขอบพระคุณพี่ สมฤทัยเป็นอย่างสูงนะคะ พี่สมไทยเนาะ ชื่อไลน์เป็นอย่างนั้นนะคะ พี่สมไทย ดูหน้านิดนึงนะคะ พี่สมไทยก็เนี่ยค่ะ พี่น่ารักมากนะคะ ก็อุตส่าห์ส่งมาให้ดูตลอดเลย แล้วที่สำคัญคือพี่เขาก็จะส่งแบบ วิวที่สมุยมาให้ดูบ่อยมากนะคะ ไม่ใช่ว่าบ่อยมากเลยนะ ทุกวันเลย <laughs> ก็น้ำอ้อยก็ต้องกราบขอบพระคุณ ลูกค้าเป็นแล้วก็กราบขอบพระคุณที่เกษตรกรที่เอาไปใช้แล้วคือแบบพอเห็นผลปุ๊บเนี่ยยังไงก็คือแบบจะมาพูดให้ฟังเงี้ยค่ะเขาบอกว่ามันอดรนทนไม่ได้เลยคุณอ้อยก็คือแบบว่ามันดีขึ้นเยอะเลยอะไรเงี้ยค่ะเขาแก้ปัญหาได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้ำอ้อยตั้งใจแล้วก็คือทำเนี่ย เราตั้งใจให้เกษตรกรเนี่ยค่ะแก้ปัญหาให้ได้นะคะบางทีเนี่ย คือน้ำอ้อยบางทีทำคลิปนะปัญหาคือแบบทำคลิปบางวันอะลบ10รอบ <laughs> แล้วก็ทิ้งเลยคือแบบอะไรกันนักกระดาอะไรเงี้ยค่ะแบบวันนี้ก็พยายามจะ ทำให้ดีนะคะบางทีเราถ่ายเองไงเราก็จะแบบไม่มืออาชีพเนาะทีก็แบบว่ากล้องนู่นนี่นั่นมีปัญหา ก็ต้องกราบขอโทษด้วยแต่ว่าน้ำอ้อยอยากให้ดูว่าแบบน้ำอ้อยตั้งใจที่จะ ช่วยให้เกษตรกรแก้ปัญหาให้ได้จริงๆเพราะนั้นอยากให้ดูในเรื่องของในส่วนของเนื้อหาหรือในสิ่งที่น้ำอ้อยตั้งใจจะมอบให้นะคะแล้วในการที่แก้ปัญหาเนี่ยเราตั้งใจที่จะทำแบรนด์ Mr. Humus ของเราออกมาเนี่ยแก้ปัญหาให้เกษตรกรให้ได้มากที่สุดแล้วก็รัดที่สุดง่ายที่สุดก็คือการที่ใส่ไปแล้วใส่น้ำแล้วก็คือดูผลอย่างเดียวเลยนะคะไม่ต้องไป มากหลายขั้นตอนนะคะในส่วนที่ มิสเตอร์ฮิวมัสเราทำได้เนี่ยหลายอย่างที่ปุ๋ยอินทรีย์ธรรมดาหรือว่าเป็นพวกดินธรรมดาที่ทำไม่ได้แต่อ้อยนี่คือไปรบโดยตรงกับดินเลยไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวดินดานดินทรายหรือดินลูกรังนะคะซึ่ง ดินพวกนี้เขาก็จะมีข้อจำกัดในการที่จะทำให้รากเนี่ยมันเดินต่อไม่ได้แต่ว่าภายใต้มิสเตอร์ฮิวมัสน้ำอ้อยเนี่ยน้ำอ้อยรับปากค่ะว่า เราจะทำอย่างเงี้ยให้มีคุณภาพสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะสิ่งที่เราจะไม่ทำก็คือการลดต้นทุนหรือการที่จะลด คุณค่าหรือลดคุณภาพลงเรื่อยๆเราไม่ทำนะคะเราไม่แลกกับการที่เราทำมา5ปีแล้วเราก็ต้องกราบขอบพระคุณเกษตรกรที่อุตส่าห์ช่วยเหลือเรานะคะในการที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ feedback กลับมาก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะพี่สมไทยที่อยู่ที่เกาะสมุยนะคะจริงๆแล้วก็มีเกาะสมุยเกาะเต่าด้วยนะคะเกาะเต่าเนี่ยพี่ต้องฝากความคิดถึงไปถึงพี่ทิพย์นะคะซึ่งพี่เขาก็คือแบบว่าเอาไปดูแลทั้งต้นทุเรียนแล้วก็ไม้ดอกในรีสอร์ทนะคะทั้งที่เกาะเต่าก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตอนนี้คือเราต้องกลายเป็นไทยช่วยไทยนะคะในขณะที่ สถานการณ์มันแย่ลงแต่เราต้องไม่ทำให้มันแย่ลงนะคะเราต้องทำให้ ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพจิตเราเองก็ดีหรือว่าในเรื่องของสภาพดินหรือสภาพน้ำเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าสิ่งสำคัญในสิ่งแวดล้อมเนี่ยมัน feedback กลับมาหาเราเนี่ย เราที่เราไปเอาจากธรรมชาติมาไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราเอามามากพอค่ะตอนนี้เราต้องส่งให้ไปมากที่สุดหรือมากกว่านะคะเพื่อที่จะฟื้นฟูในภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสน้ำอ้อยเองเนี่ยเราทำระดับ ความฟื้นฟูในระดับระยะเวลาสั้นคาดหวังผลภายใน3วัน7วัน15วันนะคะอันนี้ก็เป็นลูกค้าที่การันตีมาเลยรับรองว่าไม่มีการซื้อตัวนะคะไม่มีการจ้างหรือหน้าม้าเราไม่มีนะคะเพราะว่าเรารับประกันทั่วประเทศน้ำอ้อยก็ เราตั้งใจที่จะทำให้ถ้าไม่มีใครทำก็จะหวังแค่ตัวเลขหรือหวังเกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างเดียวแต่สำหรับในตัวของน้ำอ้อยเองเนี่ยเราเต็มใจที่จะช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็เต็มใจที่จะทำให้ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำอ้อยก็ขอบคุณลูกค้าทั่วผืนแผ่นดินไทยเราหรือว่าต่างประเทศก็ดีอย่างลาวพม่าอะไรเงี้ยนะคะที่ให้ ให้ความเชื่อถือแล้วก็ได้ใช้ของเราด้วยแล้วก็ได้ส่งคลิปวิดีโอมาให้เราดูเราก็จะได้แบบเป็นแสงสว่างให้กับคนอีกมากถ้าใครมาดูติดตามน้ำอ้อยใหม่อย่าลืมกด Subscribe ติดตามก่อนนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เมตตากดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงแต่ว่าก็เท่านั้นแหละค่ะที่จริงแล้วมันก็ยังทำต่อไปนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมกดติดตามกันแล้วกันค่ะแล้วก็ใครสนใจนะคะยินดีให้คำปรึกษาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นดินเป็นน้ำเป็นทุกอย่างนะคะทั่วโลกใบนี้ <laughs> นะคะถ้าน้ำอ้อยคุยกับทุกท่านรู้เรื่องนะ 0956878444 นะคะถ้าใครภาษาต่างประเทศมาก็นะเราพยายามจะมีทุกแผนก 0956878444 ก็โทรมาหาน้ำอ้อยได้นะคะยินดีที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำหรือยินดีที่จะส่งต่อผลิตภัณฑ์ไปนะคะตอนนี้เราก็จะเริ่มแบบทำใน Lazada ดูแล้วนะคะกำลังอยู่ในขั้นตอนของการที่กำลังจะ อัพในเรื่องของการที่คุยกับบริษัทอยู่นะคะแล้วก็จะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็น่าจะมีใน อะไรอะในหลายๆอันน่ะก็จะมี Shopee ที่ลูกค้าเราก็ทำนะคะใน Lazada เนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ หลายๆที่เรากำลังจะทำมานะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงแล้วกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมน้ำอ้อยด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้ำอ้อยด้วยค่ะแล้วมันก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยเราก็ต้องช่วยทำให้ประเทศชาติหรือแผ่นพื้นแผ่นดินเราเนี่ยดีขึ้นมานะคะอย่างน้อยเนี่ยไอตัวเนี้ยค่ะมันเป็นโครงสร้างทางวิทยาศาสตร์ในการแลกประจุเหนี่ยวรั้งดินไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่อยู่ในพื้นที่สูงนะคะใช้ตัวนี้ป้องกันหน้าดินทางพังทลายก็จะดีมากเลยนะคะในเรื่องของการระบบน้ำและการที่จะดึงเอาปุ๋ยเนี่ย ในที่เราใส่ในดินเนี่ยขึ้นมาให้กับพืชให้พืชได้กินทันทีนะคะแล้วมันก็จะเป็นจุดที่จะเชื่อมนะคะทำให้ พืชเนี่ยกินปุ๋ยได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ได้เร็วขึ้นแล้วก็ได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยได้น้อยลงคือลดต้นทุนนั่นเองค่ะ 0956878444 โทรมาหาน้ำอ้อยได้เลยนะคะยินดีที่จะรับใช้เกษตรกรทั่วประเทศเลยค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ